สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Pokemon tcg online กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ theme deck นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ทั้งหมดสอง theme deck นะครับ นั่นคือ ซาเชียนและก็ซามาเซนต้านะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำเจ้าซาเชียนกันก่อนแล้วกันนะครับ เป็นหมาดาบนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทพประจำภาคซอสกับชิลนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กธรรมดานะครับ จะไม่เหมือนกับ ตัวใหญ่ที่เราเปิดหากันเมื่อชุดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ใช่ผิดที่ จะไปดูตัว deck กันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy มันออกมานะครับ เพื่อ อ่าทำเปิดทุกอย่างให้น้องๆดูนะครับมา โอเคจะขยายให้ดูนะครับเอาล่ะเราจะไล่กันที่ตัวโปเกมอนก่อนแล้วกันนะครับ ผมอยากบอกว่า deck นี้เนี่ยมีความเอ่อเรียกว่าตีไปเรื่อยๆนะครับ มันถือว่าผมถือว่ามันเป็น deck ที่ตีแบบต่อเนื่องพอสมควรนะครับ แต่ว่าวิธีการติดจี้เนี่ยมันค่อนข้างช้านะครับ คือมันต้องติดทีละใบ แต่ผมก็ถือว่ามันก็จะเป็น deck ที่ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะครับ เอาล่ะเริ่มที่ตัวซาเชียนก่อนเลยกันนะครับซาเชียนเนี่ยท่าแรกนะครับใช้สอง Energy นะครับตี สามสิบ และสามารถหยิบจี้เหล็กในหลุมนะครับขึ้นมาติดมันได้นะครับ ส่วนท่าที่สองเนี่ยใช้สามจี้ตีหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทอยเหรียญครับ ถ้าทอยได้ก้อยเนี่ยเราต้องทิ้งสอง Energy ลงสู่สารไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือจี้เดียวนะครับ มันก็จะต้องกลับมาเสียบใหม่แล้วก็ตีขุดกลับขึ้นมาอะไรทำนองนี้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยตอนเริ่มเกมเนี่ยให้เอาเขาขึ้นหน้าเลยนะครับ มันถือว่าเป็นตัวผมถือว่าเป็นตัวเปิดที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ deck นี้นะครับ ต่อมานะครับผมจะแนะนำตัวเจ้าเอ่อเนียด เนียดเวอร์ชันเอ่อเวอร์ชันกาล่านะครับ เป็นเพอร์เซอร์เกอร์นะครับเพอร์เซอร์เกอร์เนี่ยจะมีท่านะครับเสียบสองจี้ตีห้าสิบแล้วก็เสียบสามจี้นะครับตีแปดสิบตามจำนวนหัวที่ทอยได้นะครับ ก็คือมันจะทอยทั้งหมดสามเหรียญถ้าทอยได้หัวหัวเลยก็ตีสองร้อยสี่สิบนะครับ แต่ถ้าสองหัวก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ประมาณนี้แต่ผมก็เคย ตีแล้วไม่ออกอะไรเลยก็มีนะครับ ออกก้อยๆๆไม่ได้ตีเลยก็มีนะครับ ตัวนี้เนี่ยผม แนะนำว่าเอามาเป็นตัวแท้งนะครับ ผมจะเสียบแค่ประมาณสองจี้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมจะไม่เสียบสามนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ น้องจมูกโตนะครับ น้องจมูกโตเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่ผมเอาไว้ใช้เปิดค่อนข้างดีนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเขาให้เจ้าตัวนี้มาค่อนอ่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือมันให้มาสามตัว เราก็เอาไว้ขึ้นหน้าก่อน turn ต่อมาแล้วก็ อีโว นะครับ แล้วก็เสียบจี้เดียวนะครับ พลังโจมตีสิบก็จริงแต่ว่ามันจะเพิ่มสามสิบตามค่าหนีของฝั่งตรงข้ามนะครับ สมมุติว่าค่าหนีของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีทั้งหมดเอ่อสองนะครับ ก็สามสิบคูณสองก็เป็นหกสิบบวกสิบก็คือเจ็ดสิบนะครับ ท่านี้ถือว่าตีค่อนข้างแรงนะครับ และถ้าเราเสียบได้ถึงสามจี้เนี่ยเราจะตีหนึ่งร้อยยี่สิบทุก turn นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างแรงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเสียบแค่จี้เดียวนี่แหละ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันก็ตีหนักอยู่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยใน theme deck เนี่ยค่าถอยเนี่ยจะเริ่มที่หนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะเริ่มที่หนึ่ง เพราะว่าหนึ่งบวกสิบเนี่ยก็คือตีได้สี่สิบแล้วใส่จี้เดียวตีสี่สิบ ผมก็ถือว่ามันเอ่อเรียกว่ามีความดีในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้คือตัวที่เอาไว้ตีนะครับ ไอ้นกตัวเนี้ยมันค่อนข้างผมถือว่ามันเก่งมากเลยนะ มันใส่สองจี้ตีห้าสิบ และหลังจากนั้นเนี่ยตัวที่โดนมันตีเนี่ยมันจะสร้าง damage ให้เราเบาลงห้าสิบนะครับ สมมุติว่าเราตีแล้วตัวนั้นไม่ตายเนี่ย ตาหน้าเนี่ยเขาจะตีใส่เราเบาลงห้าสิบ พูดง่ายๆคือ โอ้ มันก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะหนีรอดไปได้เยอะนะครับ ส่วนท่าที่สองเนี่ย Air Slash เนี่ยใส่สามจี้ตีหนึ่งร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นต้องทิ้งจี้หนึ่งใบนะครับ ผมถือว่าท่านี้ตีแรงมากเลยนะ เพราะว่าใน theme deck เนี่ยเลือกการการที่มันโจมตีได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยผมถือว่ามันน็อกตัวอะไรก็ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น deck นี้เนี่ยตัว key หลักเนี่ยน่าจะเป็นน้องตัวนกเนี่ยแหละครับ น่าจะเก่งสุดแล้ว ต่อมานะครับ support นะครับของ deck นี้นะครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเอ่อลูจาบูนนะครับ ถามว่ามัน sup ยังไงก็คือท่าตีของเขาเนี่ยท่าแรกเนี่ยครับ Wind Fall เนี่ยมันคือการเอามือเราสับกับเข้า deck แล้วก็จั่วใหม่ห้าใบนะครับพูดง่ายๆคือก็คล้ายๆฟูกับรันอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนท่าที่สองเนี่ยใส่จี้เดียวตีสามสิบนะครับ ซึ่งผมมองว่าเออจริงๆแล้วมันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเลือดมันเก้าสิบค่าหนีมันหนึ่งแล้วแถมทำให้เราเปลี่ยนมือได้เรื่อยๆด้วยนะ คือถ้ามือเรายังไม่ดีเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอเรามือเราดีแล้วเราก็ตีทีละสามสิบไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเอาละต่อมาก็จะเป็นพวกไอเทมแล้วกันนะครับ deck นี้เนี่ยให้ไอเทมมาค่อนข้างดีนะ ก็จะมี Great Ball นะครับ เปิด top เจ็ดใบ แล้วก็หยิบโปเกมอนได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ Metal Sword นะครับ ไอตัว Metal Sword เนี่ยแหละ มันเป็นตัวที่เอาไว้เร่งการติดจี้นะครับ เพราะบางทีเนี่ยมอนใน deck นี้นะครับ เป็นเหล็กสักเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือก็ติดสิใส่จี้ ติดใส่ไม่ใช่ติดจี้เหล็กใส่มอนเหล็กบน bench เออ ก็ได้ทั้งหมดสองทีนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าจี้เหล็กเราไม่ค่อยจะลงหลุมง่ายๆนะครับ มันก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นโปเกมอน Catcher นะครับ ไว้ลากเขามาตบนะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ ไว้สับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับ อ่าก็จะมีการ์ดใหม่นะครับ คุณแดนนะครับ คุณแดนเนี่ย คือเริ่มแรกพอเราใช้ปุ๊บเนี่ย เราจะได้จั่วสองก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะได้มันจะมีปุ่มขึ้นมาให้เป็นค้อนกรรไกรกระดาษนะครับ ถ้าเราเป่ายิงฉุบชนะเนี่ย เราก็สามารถที่จะจั่วเพิ่มอีกสองใบเป็นสี่ใบนะครับ Hop นะครับ จั่วการ์ดสามใบนะครับ ให้มาถึงสี่นะครับ แล้วก็โปเกคิดนะครับ ให้มาสองใบนะครับ แล้วก็อ่า Professor Research นะครับ ให้มาสองใบเช่นกันครับ ทิ้งหมดมือจั่วเจ็ดใบนะครับ แล้วก็ใบใหม่มาอีกแล้วนั่นคือโซเนียนะครับ โซเนียเนี่ยมันจะ search หาสอง basic โปเกมอนหรือ สอง Basic Energy นะครับ ถ้าเราเลือกโปเกมอนเราไม่สามารถเลือกเลือกโปเกมอนจี้อย่างนี้นะครับ เราต้องเลือกโปเกมอนโปเกมอนหรือไม่ก็จี้จี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นจี้เหล็ก สิบแปด ใบนะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยผมจะรีวิวประมาณนี้ผมอธิบายคร่าวๆแล้ว คือเราจะมีตัวตีตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่นะครับ อันนี้คือ key deck ของเรานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราผมก็จะตัดไปช่วงที่ผมไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โอเค มาเดี๋ยวไปรอช่วงเล่นเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับน้องๆ ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงเล่นแล้วนะครับ ก็จะทอยเหรียญหัวก้อยกันสักทีหนึ่งเราแพ้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่า deck นี้นะครับ เริ่มก่อนเริ่มหลังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอ่อก่อนที่เราจะโวเนี่ย เรียกว่าไงดี มันค่อนข้างจะใช้เวลานานนะไอตัวนกเนี่ย ซึ่งผมก็บอกตามตรงนะว่า deck เราเนี่ยมี deck สอง deck นี้นะครับ deck ทั้งซาเชียนและซามาเซนต้าเนี่ยมันเป็น deck เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอโอ้แต่มือเราไม่ค่อยดีนะครับ จริงๆตัวเนี้ยลูจาบูนกับเจ้าซาเชียนเนี่ยเหมาะจะเอาขึ้น turn turn หนึ่งมากๆเลย แต่ผมจะเชื่อมั่นในไอ้นี่แล้วกันนะ ในซาเชียนแล้วกัน ตีก่อนได้เปรียบนะครับ เกี่ยวไหมตีก่อนได้เปรียบ แต่ว่าไอ้ท่าที่สองนะครับ Energy Stream เนี่ยของตัวซาเชียนเนี่ยมันจะต้องเรียกว่ายังไงดี เราจะต้องเอ่อเราจะต้องไอ้นี่นะครับ เราจะต้อง อันนี้เราหาสอง basic ได้นะครับ ผมจะเอาสอง basic เลยแป๊บๆเรียกว่าไงดี เรามีวิธีทิ้งค่อนข้างน้อยนะครับ ก็อาจจะต้องแลกกับซาเชียนไปนะครับ ซึ่งฝั่งนู้นเขาค่อนข้างตีแรงนะครับ ถือว่าตีหนักอยู่พอสมควรนะครับ เราโดนตีสองทีเราจะตายเอานะครับ แต่จริงๆถ้าเราเริ่มก่อนคงจะดีกว่านี้นะครับสำหรับซาเชียนนะครับ เพราะดันไปเจอไอ้นี่ด้วยแหละมิโอคารอสด้วยแหละไม่ใช่มิโอคารอสอะไรนะจำไม่ได้ละงง โอ้ยผมว่างานนี้นะครับ เราตีไปเราก็ไม่น่ารอดเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ ผมจะยอมตายแล้วกัน ถือว่าเป็นตัวแท้งไปแล้วกันนะครับ เสียดาย Energy ที่ติดลงไปเลยทีเดียว อืมฝั่งตรงข้ามค่อนข้างดีนะครับ เปิดศึกมาถือว่าใช้ได้ ของเรานี่อาการหนักพอสมควรนะครับ โอเค บึ้ง อ่า นี่นะครับ เป็นความคุ้มขั้นสุดยอดนะครับ ไม่มีบนมือแล้วก็เอากลับเข้าเด็กแล้วก็จั่วใหม่ห้าใบนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ตาหน้าเนี่ยเราผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้แล้วสำหรับไอ้ท่าจั่วเนี่ยน่าจะใช้ speed attack แล้ว ฝั่งตรงข้ามเขาพร้อมมากเลยแหละแต่เขาไม่มีจี้ในหลุมนะครับจี้เขาอยู่ที่มิโอคารอสหมดเลย โอ้โหเขาติดจี้ร้อยหกสิบรอเราแล้วเนี่ย ค่าถอยของอันตราเนคอส ตัวเนคอสมาเนี่ยมันคือสองนะครับ ไอ้นี่มันจะตีได้ร้อยได้ตีได้เจ็ดสิบ แต่เราจะโดนตีทีเดียวตายเลยเพราะว่ามัน หกสิบนะครับโอ้ ค่อนข้างแน่น อืม เราจะสู้ยังไงน้อ หกสิบ เอื้อ ตาหน้าเราน่าจะไม่รอดนะครับ ต้อง ต้องลังไว้พอสมควรเลยนะครับ โหตานี้เราน่าจะลำบากพอสมควรเลย ตาหน้าเราจะตีได้เอ่อ สี่สิบนะครับเพราะว่าค่าถอยมิโอคารอสมันค่อนข้างจะเบาบางเหลือเกิน อืมแต่ถ้ามิโอคารอสเขาตีนะครับเขาจะเจ็บอยู่เจ็ดสิบพอดีนะครับแล้วเราตีด้วยน้องจมูกโตเนี่ยจะเป็นร้อยสี่สิบพอดีนะครับเอ้ยจะเป็นร้อยสิบพอดีนะครับเนี่ยเจ็ดสิบ มือเริ่มไม่ดีนะครับเริ่มเผา เผามือทิ้งเลยปุ๊บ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  นกเรามีแค่สองชุดนะครับไม่ต้องลงตัวที่สาม ฮึบ อือ โอเค อืมเขาก็รู้นะครับว่าเรา คือเราสามารถเนี่ยจะเอาเนี่ยเดินขึ้นไปตีร้อยห้าสิบเขาตายได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเออเขาน่าจะต้องอ่านี่แหละเขาจะต้องมีตัวสำรองอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับไม่งั้นเขาจะสู้เราไม่ได้ ตึ้ง เรียบร้อย หมายถึงเรานะครับเรียบร้อย โอเค อันนี้เราไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมจะทิ้งทั้งมือเลย คงไม่ได้ใช้นะครับปั๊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 บ โอเคเมทัลซอสนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเรายังไม่ใช้ ตีก่อน ตุ้ม เนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาก็ต้องมีจี้พิเศษนะครับไม่งั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะไอ้นี่เราได้นะครับน็อกเราได้นะครับใน turn หน้า ตอนนี้ยังสถานการณ์ก็ยังถือว่าสูสีพอสมควรนะครับเพราะว่าเนี่ยเขาตีเราได้แค่ร้อยเดียวนะครับ ไอตัวเนคอสมาเนี่ยถ้า เขาไม่ใส่จี้พิเศษเนี่ยมันจะตีได้แค่ร้อยเดียวนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถน็อกเราได้นะครับเขาต้องหาจี้พิเศษมาติด ซึ่ง turn นี้เนี่ยเขาไม่ได้ติดจี้พิเศษแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะ ได้เปรียบแล้วนะครับ ซึ่ง turn หน้าเนี่ยผมจะใช้โปเกมอนแคชเชอร์นะครับถ้าได้เนี่ยเราสามารถที่จะลากตัวอันตราไอตัวเนคอสมาเขาขึ้นมาไม่ใช่อันตราตัวเนคอสมาเขาขึ้นมาเพื่อตบได้เลยนะครับ เราต้องวัดใจแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มจาก อีโว ก่อนแล้วกัน ถ้าได้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับโอเคอย่างนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะมีสิทธิ์ยอมแพ้เราได้เลยนะครับ ผมจะติดให้น้องจมูกโตก่อน เฮ้ยยังไม่ได้จั่วจั่วก่อนเชฟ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  โอ้โหเฮาเรียงกันเอ้ยฮอปเรียงกันตึม โอเคอันนี้เราก็ได้แล้ว จังหวะนี้เราได้เปรียบแล้วนะครับเพราะว่านกเราเนี่ยค่อนตีแรงแล้วตีร้อยห้าสิบแล้วแล้วก็ตียาวๆเลยนะครับ อืมเราก็จะติดตีติดตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราต้องหานกตัวต่อมานะครับ โอเคเขาต้องชาร์จขึ้นมาเพื่อ ตีแลกกับเรานะครับเพราะไม่งั้นเขาจะลำบากนะครับ ตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่น่ามีเนคอสมาเหลือแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะลำบากพอสมควรนะครับ เออแปดสิบ ชัวร์ก่อน แป๊บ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  นี่เรามีตัวที่สองแล้ว เนี่ยอย่างน้อยไอตัว ไอเจ้า ไอเจ้าจมูกโตเนี่ยมันก็จะแทงให้เราได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเลือดมันร้อยสี่สิบนะครับ เราก็จะค่อยๆตีไปเรื่อยๆได้นะครับ จังหวะนี้ก็เสียบจี้ตีไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอ พอเขาไม่มีตัวอะไรมาตีเราแล้วเนี่ยเราสามารถสมมุติว่าเราตายนะครับไอ้นกตัวนี้ตายเนี่ยเราสามารถเอาไอ้เจ้าหมู ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าจมูกโตเนี่ยขึ้นไปตีเรื่อยๆได้นะครับเพราะตรงข้ามก็จะเหนื่อยๆหน่อย เนี่ยมันเขาตีแรงสุดก็ได้แค่หกสิบนะครับเด็กนี้เนี่ยพอเขาไม่มีเนคอสมาแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยเราก็ตีได้ยาวๆนะครับเราก็ตีเพลินๆ เอาเหลือเก้าใบนะครับ กึ้ม นี่จริงๆผมหาไอ้ที่ ติดเหล็กเพิ่มนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อ่าแต่อย่างเงี้ยเราเราน่าจะตายนะครับ ตัวนี้ตายปุ๊บเราก็จะเอาจมูกโตขึ้นไป ตีต่อนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่เสียบจี้เจ้านกนะครับ เพราะว่าเขาเหลือสาม turn พอดี ทันไหมนอตาหน้า ปุ้งตาย ตึ้งตายเขาเหลือสองไพ่ไม่ทันครับ เฮ้ย เฮ้ยไม่แน่นะเนี่ย เรายังเรายังไม่แน่นะครับ เราอาจจะยังแพ้ก็ได้นะ อืม เราต้องดูก่อนนะครับว่า เราฆ่าตัวไหนเขาง่ายสุดนะครับ หกสิบ เก้าสิบถอยสอง อ๋อ ตัวนี้ครับ เราฆ่ามาลาม่าเขาง่ายสุดนะครับ จึงขอหน่อย นี่เลย ถ้าตาหน้าเขาถอยครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ก็ยากอยู่นะ เราอาจจะแพ้ได้นะครับ จั่วก่อนละกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เศร้าจริง ตีไปก่อนทีหนึ่งนะครับ ปุ้ง เพราะถ้าเขาถอยไม่ได้อะเขาตานี้เนี่ยเขาต้องจิตจี้เพื่อถอยหรือไม่เขาก็ต้องสับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาถอยไม่ได้เนี่ยเขาจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เนี่ยเขาคือเขาติดสเก็ตบอร์ดก็จริงแต่ว่าเขายังต้องใส่จี้เพื่อถอยอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่า recharge มันก็ได้แค่ข้างหลังนะครับ และไอ้ท่านี้อ่านี่เขายอมแล้วครับ เพราะว่าเขาถอยไม่ได้ โอเคครับ ก็ deck ก็จะเล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด อ่า subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ